บริษัท นาราการบัญชี จำกัด ผู้ให้บริการจดทะเบียน เปลี่ยนแปลง แก้ไขรายการต่างๆ ของบริษัทและห้างหุ้นส่วน บริการคัดเอกสาร แปลเอกสาร โนตารี่พับลิก จะแนะนำบริการเกี่ยวกับการคัดหนังสือรับรองบริษัท และเอกสารอื่นๆ หนังสือรับรองก็เหมือนกับบัตรประจำตัวประชาชน ที่ต้องใช้ประกอบการทำนิติกรรมต่างๆ สาเหตุที่เราต้องทำการคัดหนังสือรับรองบ่อยๆ เนื่องจากหนังสือรับรองบริษัทมีอายุการใช้งานที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่ติดต่อ เช่น กรณีติดต่อกับหน่วยงานราชการจะต้องไม่เกิน สาม เดือน กรณีติดต่อกับธนาคารจะต้องไม่เกิน หนึ่ง เดือน เป็นต้น นอกเหนือจากหนังสือรับรองแล้ว ยังมีเอกสารอื่นๆ อีก เช่น หนังสือบริคณห์สนธิหรือแบบบอจสอง หนังสือรับรองตราประทับหรือแบบบอจสาม แบบรายการจดทะเบียนแก้ไขหรือแบบบอจสี่ บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นหรือแบบบอจห้า รายงานการประชุมจัดตั้งบริษัท และงบการเงิน สำหรับบริการในการคัดหนังสือรับรอง ทางนาราการบัญชีจะคิดค่าบริการในราคา สามร้อย บาท คัดหนังสือรับรองอย่างเดียวจะมีค่าธรรมเนียม หนึ่งร้อยหกสิบ บาท คัดหนังสือรับรองพร้อมวัตถุประสงค์จะมีค่าธรรมเนียม สองร้อย บาท นอกเหนือจากหนังสือรับรองแล้ว หากต้องการคัดเอกสารอื่นๆเพิ่มเติม เช่น หนังสือบริคณห์สนธิ หนังสือรับรองตราประทับ แบบรายการจดทะเบียนแก้ไข บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น หรือรายงานการประชุมจัดตั้งบริษัท เราจะคิดค่าบริการเพิ่มเติมรายการละ หนึ่งร้อย บาท และจะมีค่าธรรมเนียมในการคัดเอกสารหน้าละ ห้าสิบ บาท ส่วนงบการเงินจะมีค่าบริการในการคัดเอกสาร ห้าร้อย บาท ในการคิดค่าธรรมเนียม จะแบ่งเป็น งบการเงินแบบมีลายเซ็นนายทะเบียนรับรอง ค่าธรรมเนียมหน้าละ ห้าสิบ บาท งบการเงินแบบไม่มีลายเซ็นนายทะเบียนรับรอง จะมีค่าค้นเอกสาร ห้าสิบ บาท และค่าถ่ายเอกสารหน้าละ สาม บาท ข้อมูลที่ต้องขอในการคัดหนังสือรับรอง คือเลขทะเบียนนิติบุคคล หรือชื่อบริษัทที่ถูกต้อง การให้บริการคัดหนังสือรับรองบริษัท หากท่านแจ้งความจำนงว่าต้องการคัดหนังสือรับรองแก่เราก่อนบ่ายสอง เราสามารถดำเนินการคัดเอกสารให้ท่านได้ภายในวันเดียวกัน และจะจัดส่งไฟล์สแกนเอกสารให้ท่านภายในเวลา ห้าโมงเย็น ส่วนเอกสารฉบับจริงจะจัดส่ง อี เอ็ม เอส คืนท่านในวันถัดไป หรือสามารถเข้ามารับได้ที่สำนักงานของเรา กรณีต้องการเอกสารเร่งด่วน เราจะให้พนักงานส่งเอกสารให้แก่ท่าน โดยจะคิดค่าจัดส่งเอกสารตามระยะทาง หากสนใจงานบริการกรุณาติดต่อ บริษัทนาราการบัญชีจำกัด โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 หรืออีเมล info at ห้าสาม ac dot com.